อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หายแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ อืมจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดิน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วิงเวียนละ
สวัสดีครับผมสมจิตรจงจอหอนะครับรับละครไว้ห้าเรื่องนะครับตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่สี่เรื่อง สี่เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอน นอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าเขาบอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยมเจ็ดแปดโรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับก็เลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละหนึ่งเม็ดครับตอนเช้าทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นมากี่ปีคะแล้ว
แต่นี่มาอ่อนล้าเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหน
ค่ะ อืม
วัดว่าก็ไม่กล้าไป
อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
อืม จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้วมันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ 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 ตอนนี้เห็นบอกว่าไปวัดไปวา
จ้ะปกติ
ปกติแล้ว
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะ
เพราะมันดีขึ้นหน้าตามันดำคล้ำเครียดเลยอันนี้มันสว่างตัวเนี่ยหน้าตามันใสหน่อยตัวแต่ก่อนมันดำปื้อเลยนะ
นี่ใช่ อืม ค่ะ ถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
ผม
คุ้มไหม แพงไหมคะ กับสินค้าตัวนี้
ไม่แพงเพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
อืมเพื่อ อ่า ค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะ ช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
มีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว
อืม ค่ะค่ะ
เดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยว มือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหัก
ค่ะ
แล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบดีใช
อืม ตัวนี้
่
น่านะคะ
เคโอ
มีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้
อืม
ปากก็เบี้ยว
ค่ะ
ผัวต้องป้อนข้าว
อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลย ให้แต่เขารับประทานยาจานดี เขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัด เขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูล
อืม ค่ะ
แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน
ค่ะ
แม่จะกระปรี้กระเปร่า
อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห เนาะ
คุณภาพต้องมาก่อน แม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เนี่ย
ใช่ แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่ แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช
มันจะมีวินเวียนเหมือนกับคนเมา จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุน รถก็จะหมุนอะไรเงี้ยครับน้ำในหูไม่เท่ากันประมาณ
อ๋อ
ห้าวันถึงสิบวันรู้สึกว่าเรานอนลงไปเอ๊ะมันก็ไม่มีวินเวียนขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละอันตรายครับไอ้โรคอย่างนี้มันเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นวันไหน
อาใช่
บางทีเราอยู่เฉยๆมันก็เป็นได้นะครับผม
อืม
ก็มีเลือดจางนะคะแล้วก็มีความดันเบาหวานแล้วไขมันในเลือดสูงค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็จะทำให้มีอาการภาวะเวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้น เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้
ใช่ค่ะ เป็นโรคนี้ประมาณมาห้าปีแล้วค่ะ
แล้วหลังจากที่เราได้ทานนะคะ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้น
จากที่เหมือนเวียนหัวหน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่ารู้สึกดีขึ้นเวลาเราลุกขึ้นเนี้ยเราก็เหมือนว่าลุกได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ